สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ครับ FC ตอนนี้บรรยากาศนะน่านอนมากเลยนะ แต่อยู่ในรถยังนอนไม่ได้นะ FC ขับรถอยู่นะครับ ไปนะครับตอนนี้ นะครับ
เราจะไปไหนกัน
นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินนะครับ ว้าวรถสติกเกอร์เต็มเลยนะครับ
อะไรไง
ตอนนี้ฝนตกเป็นบางช่วงนะครับ ต้องขออภัยด้วยก็มันจะมีน้ำฝนอยู่หน้ากล้องนะครับ ใช่ครับทั่วไทย ไม่รู้ทั่วไทยหรือเปล่านะครับฝนตกนะครับแต่ตรงนี้ที่กรุงเทพฝนตกนะครับ โอ้โหนะ ครับ FC ครับตอนนี้ก็เดินทางอยู่เนาะนะครับพอดีมาเจอจักรีนะก็จะ พาจักรีไปกินข้าวนะครับผมก็เอ็มเดอร์ขับรถนะครับ
มาเจอกันได้ไง
อาการเอ็มเดอร์โอเคขึ้นนะครับ ก็ไปรับยามาแล้วเนาะ
อืม
นะครับเมื่อเช้าที่ไปหาหมอนะครับ
รับยาช่องสอง
โอเควิดแล้วนะฮะ จักรีอยู่ไหนอะจักรีทักทาย FC หน่อย
สวัสดีผมอยู่นี่
โอเคนะครับ
ผมไม่เจอกันนานเลย
ครับผมมาเดี๋ยวเราดูสภาพอากาศกัน
อะไรเนี่ย
โอ้โห ฝนตกครับ นี่นะ FC นะ บรรยากาศที่กรุงเทพมหานครนะครับงานเข้าครับ ฝนตกนะครับเริ่ม ทวีคูณแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้จากตกปล่อยๆสถานการณ์ตรงนี้ นะครับฝนเริ่มตกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สังเกตจากเดี๋ยวนะข้างทางน้ำยังไม่ท่วมรูระบายนะ ถ้าท่วมรูระบายเมื่อไหร่ก็ผู้ว่าครับช่วยด้วยนะครับนะ ผู้ว่ากรุงเทพช่วยดูน้ำที่มันแบบ
อืม ไปไป
ระบายไม่ทัน
ไปไปฝรั่งกัน
ใช่ไหมครับมันระบายไม่ทันอะตะกี้ ปัญหาขยะครับขยะแล้วก็ เศษสิ่งปฏิกูลที่มันทิ้งไปในท่อระบายน้ำแล้วมันไหลไปแล้วมันตัน นะครับก็ทำให้ ปัญหาคนเมืองเนี่ยมันแก้ยากนะครับ คำว่าแก้ยากก็คือว่านิสัยของคนที่ทิ้งขยะลงท่ออะไรเงี้ย นะครับมันแก้ยากนะบางคนเขาก็นิสัยดี เขาก็ทิ้งตามถังขยะนะครับ บางคนนี่หวังดีเลยทิ้งลงแม่น้ำเลยนะครับ คนเราก็ไม่เหมือนกันนะ FC นะ ตอนนี้ก็ฝนตกแบบมองอะไรไม่ชัดเลย FC นะครับ
เนี่ยคือที่ทำงานที่แรกของเอ็ม
ครับผม
ยังไงที่แรกเลยเซนจูรี่พาร์ค
โอเค
แต่ก่อนทำงานเป็นเลขาเซลล์ที่นี่แหละ
นะครับ
ที่แรกเลยนะ
ที่แรกเลยเหรอ
ใช่ในชีวิตตอนอายุ
ในชีวิต
แต่ว่าตอนนั้นเอ็มเรียนปริญญาตรีอยู่เรียนภาคค่ำ
อ๋อ
เรียนสวนดุสิตมันต้องนั่งมอไซค์จาก เนี่ยจากที่เนี่ยอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
ไปสวนดุสิต
สวนดุสิต
แล้วกลางวันก็เรียนแล้วกลางวันก็ทำงานที่เซ็นจูรี่พาร์คเนี่ยอันนี้คือที่ทำงานที่แรกของ
อ๋อ
MFC
ครับ
ตอนนั้นเอ็มอายุ21ปี เรียนปริญญาตรีอยู่
ครับ ไหน FC ครับ
ทำงานด้วยเรียนไปด้วยแต่เด็กเลยนะ
มอไซค์ก็ต้องใส่ชุดกันฝนนะ
โอเคเรา
ครับ
เฮ้ยเขารู้ล่วงหน้าเลย เขาใส่กัน
นะครับเอ็มเดอร์ก็บอกที่ทำงานที่แรกนะครับผม
ใช่ที่แรก
ว้าวแต่ละคนใส่เสื้อกันฝนกันหมดเลย
ปี 1997นานไหมนานมากเลยนะปี 1997
อ๋อโอเคยุค 90เลยนะครับ
ใช่ปี1997มีในประวัติ
ผม ยังวิ่ง
บอก
ทำงาน
อยู่ในท้อง
พศนี่คือเรารู้เลยว่าต้องแก่แน่ๆนะฮะต้องแก่
แก่มากเออ
วิ่งอยู่
มีอายุ
ก็
ในท้อง
ขึ้นไป
ตอนนั้น 20 21
เลยพี่
นะครับโอ้
อ่ะ ทำงานแต่เด็กนะ
ไม่เป็นไรครับผมเราเข้าใจละปีนั้นมันยุค90นะฮะ
เป็นไงแล้วมีรถไฟฟ้าอยู่
แสดงว่าฉลาดมากไง
ครับ
เออได้ทำงานที่เนี่ย
มีรถไฟฟ้าไหมพี่
ผมก็เพิ่งเกิดนะ FC เนาะนะครับ
พี่ สมัยนั้นมีรถไฟฟ้าปะ
997ใช่1997ยังไม่ถึงปี2000เลย
นี่เหรอ
ตอนนี้ก็ฝนก็ทวีคูณนะ
จบปริญญาตรีตอนปี2001
ครับ โห
2001ไง1997 98 99 2000 2001
โอเคนะครับเรามาฟังผู้ใหญ่ที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนเนาะ
อ่า
เกิดมาวันนี้
นะครับประสบการณ์นี่
ก็จบปี2001
ไม่ต้องบอกแล้วนะ
ไม่ใช่พุทธศักราชเป็น
ครับผม
คริสตศักราช
FC ป้าๆนะครับท่านไหนที่เคยจบพร้อมกับเอ็มบอกด้วยนะ
อืม
ครับ ปี 2001 เนาะ
2001
2001 นะ FC นะครับป้าๆท่านไหนที่เคยเรียนแล้วจบ ปี 2001 รายงานตัวเนาะ นะครับ ก็ผมเป็นเด็กรุ่นหลังนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ ครับใสๆครับ FC ใสๆนะครับน้ำแข็งอยู่ใส <laughs> ตอนนี้เล่นน้ำไปก่อนนะฮะ น้ำเริ่มเอ่อแล้วทุกคนอุ้ยจักรยาน จักรยานโหล้อเบลอเลยปั่นยังไงวะน่ะ
มัน
นะครับตรงนี้เหลือฝนตกไปปลอยนะครับ ข้างหน้าเป็นวิภาวดีรังสิตนะครับ FC นะครับตอนนี้ฝนฟ้ากระหน่ำเมืองไทย รถเมล์538นะครับราชมงคลอนุสาวรีย์นะฮะ นี่นะฮะ FC เมืองหลวงเมืองกรุงนะฮะ กรุงเทพศรีวิไลนะครับ แต่ผมก็ไม่ชินกับกรุงเทพนะ FC นะครับผมก็เป็นคนป่า อยู่กับธรรมชาตินะครับอยู่กับท้องไร่ท้องนานะครับ แต่ก็มาอยู่ในกรุงก็เพลินดีแต่ว่าบางครั้ง ถ้าให้อยู่เลยผมชอบบ้านนอกมากกว่านะครับ ถ้าบ้านนอกของสายนอนอยู่เถียงนาใน FC เนาะแล้วก็ดูฝนตก เสียงกบเสียงเขียดร้องนะครับ แล้วก็ฝนตกอย่างนี้เนี่ยนะครับพวกปลาพวกอะไรมันจะออกมานะครับหอยเหยนะครับผม โอ้โห โอ้โห ครับ บรรยากาศนะครับฝนตกนะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับผมก็ทำคลิปนะครับในรถนี่แหละนะครับ FC ก็ให้รู้ว่าตอนนี้นะครับแมงกาบี้ฟิล์มทำอะไรอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็มากัน3คนนะ จากที่เอ็มเดอร์นะครับ ก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจาก2เดือนที่แล้วเคยเจอกันมา1ครั้งนะครับ
เฮ้ยเรารู้จักกันด้วยเหรอ
ก็รู้ครับรู้เนี่ยถามเอ็มเดอร์เรารู้จักจากกีนาแล้วเนาะ
รู้จักกันเฉยๆ
นะครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอเอาแล้ว
ไม่สนิท
อะไม่สนิทอีก
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยแล้วผมมาขึ้นได้ไงเนี่ย
ฮะ ขึ้นอะไรท่าน
ผมมาขึ้นอันนี้ได้ไง
ผมล็อกตัวท่านมาน่ะผมเอาถุงดำคลุมมา
เรารู้จักกันเดียวเหรอ
นั่นไงนะครับแต่ละคนบอกไม่รู้จักกัน นะฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวการมายมในมือสั่นนะฮะ
ไม่สนิท
ฮะ
ไม่สนิท
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อไหม
ไม่สนิทไงไม่อยากสนิทด้วย
อ๋อไม่อยากสนิทนะครับโอ้แต่ละคนเนาะ
สังคมมาดาม
บอกว่าไม่รู้จักกันแล้วมานั่งกันในรถ3คนได้ยังไงเนี่ย
ไม่พอดีผมขอติดรถมาไง
ใช่แค่ขอติดรถมาเฉย
อ๋อแค่คนขอติดรถโอ้โห เอาแล้ว FC
รู้จักกันเด็ก
จากกี้น้ำเริ่มท่วมทางแล้ว
มาแล้ว
ใช่ น้ำเริ่มท่วมทางแล้ว FC ก็มาลุ้นกันดูว่ามันระบายทันไหมโอ้โหคนรอรถ ฝนตกคนไม่มีเสื้อกันฝนกับร่มนะจบ นะแต่งตัวอย่างหล่อผ้าใบอย่างดี ฝนตกเปียกปอนหนาวครับ หนาวถึงซวงนะฮะ
โอ้ยไม่กล้าขี่รถอ่ะ
อุ้ยน้ำมาแล้วจากกีน้ำมาแล้วเอ๊ะ
นั่นไง มาแล้ว
แล้วผมจะเฮ้ทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ดอนเมืองนะซีนะครับ
น้ำท่วมใช่ไหม
โอ้บรรยากาศ
น้ำท่วมอ่ะ
โดยทั่วไปสุดยอด FC ฝนตก นะฮะ เอาแล้ว โอ้
เอาที่ไหน
ฮะไม่เอาเหรอ
เฮ้ย โอ้วนอีกแล้ว
นะครับข้างหน้าลาดพร้าวนะครับลาดพร้าวดอนเมืองนะครับ ก็นี่ก็เป็นชีวิตของคนในเมืองกรุงนะครับที่ เจอปัญหาฝนตกมา
แต่ก็ดีนะฝนตกมันจะได้แบบว่าไม่มีมลพิษกับท่อ
อ๋อโอเคคือมันล้างใช่ไหมแต่ว่าน้ำฝนกินแล้วกินไม่ได้เนาะ
ใช่ กินได้
มันมีมลพิษ
ถ้าแถวอีสานมันกินได้อยู่นะ
อ๋อนี่มันกรุงเทพอ่ะท่าน
อ๋อเออ มันได้กินได้
เฮ้ยอะไรครับน้ำกระเซ็น โอ้แสดงว่ามีน้ำขังตรงทาง
โอ้ โอกาสมันมีน้ำปูนเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะหนาหน้าดูอ่ะ
แมน
เออน่าจะมีปูนอ่ะ
นะครับ โอ้โห FC แทบจะมองไม่เห็นเลยนะถ้าเอ็มได้ค่อยๆไปเนาะ นะครับก็ขับรถบนท้องถนนก็ต้องปลอดภัยนะครับ
เบรกมันไม่จุดสูงเลยนะ
โอ้นะครับระบบเบรกดีครับยางเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ
ไม่หมายถึงเบรกดีหมายถึงว่ามันรถมันฝนตกมัน
อ๋อครับครับ
เบรกดีมันก็เบรกเหยียบขึ้นแล้ว
อืม อ่ะ ทั่วฟ้า ขาวโพลงไปหมดเลยสินะครับ
เออ
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าฝนมันตก ตลอด 24 ชั่วโมงเลยสักวันหนึ่งอ่ะโอ้โหผมว่านะท่วม เนาะเพราะรูระบายน้ำมันตัน นะครับ แล้วกรุงเทพเนี่ยอยู่ใกล้กับทะเลนะ น้ำจากทะเลก็ มันอาจจะหนุนกันหรือเปล่านะครับ ดูสิครับ ทุกคน โอ้
ว้าวสุดยอดไปเลย
ไปเจอปั๊มก็ตกใจราคาน้ำมันเกือบ50แล้ว
ก็เลยหันมาขี่รถนี่ไง
ไฟฟ้าเหรอครับ
เออ ไฟฟ้านี่ดีนะมีรถไฟฟ้าเพราะว่ามันเร็วทันใจ
อ๋อ ครับผมรถไฟฟ้าเร็วทันใจเนาะ
ไม่มีรถติดมันไปถึงไปทั่วเลยไงในกรุงเทพอ่ะ
อ๋อมันไปทั่วเนาะ
ใช่ประหยัด
โอ้โหนะครับ FC
50 กว่าบาทนี่สุดสายนะ
50 กว่าบาทสุดสายนะครับ
20 โลเนี่ย ครึ่งชั่วโมง
ระดับการมองเห็นนะ FC ก็อาจจะนี่แหละ มันไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับดูดิ ป่านนี้นะครับจากกี้คงหิวข้าวนะ
มั่วมาเลย มั่ว
ครับผมก็
มั่ว
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็พาจักรีไปหมอชิดนะครับทุกคน
หมอเป็นไรอ่ะ
อ๋อเป็นโควิดว่ะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ
ที่กลับไปอ่ะเหรอ หมอที่
จักรีเขาจะกลับอุดรนะครับทุกคน นะครับพอดี
ใครอ่ะใครคือจับจี
อ๋อจักรีเหรอครับ เด็กน้อยถือไก่บีบไก่นะฮะ
เอ้ยคิดถึงไก่เลยไม่ได้เอาไก่มาด้วย
มีไหมมีไก่ไหม
มีอยู่บ้านเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวบ้านที่ก็จะบีบไก่
โอเค นะครับ
ที่ก็บีบครับ
อ๋อบีบครับ เดี๋ยวนี้ไม่ทำคอนเทนต์ตำรวจเหรอครับ
ยังเลยพี่
โรงพักอะไรเงี้ย
ยังเลย
โรงพักตำรวจแนวตำรวจอ่ะ
มาเยอะอะพี่
อุ้ยน้ำ
น้ำเป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่น้ำมันท่วมสูงครับ
มันไม่มีที่ระบายไงตรงนี้
FC ครับน้ำตอนนี้น่าจะครึ่งล้อแล้วแหละ เพราะว่าครับแก้ปัญหาให้หน่อยใช่ไหม นะครับเพราะว่าชาติชาติเนาะเพราะว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่นะครับก็ดูซิว่าท่านจะทำอย่างไร นะครับ
น้ำท่วมเลยเนี่ย
ตรงนี้ผมก็อยู่ตรงสโมสรทหารบกนะทุกคน
มอเตอร์ไซค์ขี่มานี่เปียกเลยนะ
ผมก็เข้าใจหน้าฝนมอไซค์เป็นอะไรที่ลำบากมากแต่ เรารู้ว่าไม่มียานพาหนะ
ไม่แต่ถ้าเราไม่ขี่พี่น้ำมันแพง
นะครับ นะ
น้ำมันแพง
อ๋อน้ำมันแพงเนาะ
โอ้เติมทีนึงโห ขึ้นเป็น
ครับผม
ค่าแรงขึ้นเลย ดูต่อไป
โอ้โห นะครับ FC โอ้ ไม่ต้องล้างรถแล้ว นะครับ ไม่ต้องล้างรถแล้ว
ตอนนี้ไม่มีที่ระบายหรอ
ตอนนี้เหมือนเขาเล่นสงกรานต์กันอยู่เนี่ยสาดกันไปสาดกันมาเนี่ย
ไม่รถสาดน้ำไอ้ตรงนี้
อ๋อใช่ครับใช่ครับผม อ่ะตรงนี้เป็น เราอยู่ใต้ทางด่วนไหม
หายแล้ว
นะครับอยู่ใต้ทางด่วนนะฝนก็เลยไม่มีตกแต่ว่ามันจะมีน้ำไหล นะครับตรงช่วงที่เขาทำท่อ ระบายน้ำลงมาจากข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราก็โอเคหน่อย นะครับ แต่อย่าชะล่าใจไปครับถ้าหมดทางด่วนอาจจะต้องเจอฝนต่อ นะครับ นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่าสดๆร้อนๆเลยเนาะ นะครับ ก็ FC ช่วยดูคลิปกันเยอะๆนะเพราะว่าช่องตระกูลแมงฟิล์มก็เพิ่งจะ เปิดสร้างรายได้นะครับเราก็ ขยันทำคลิปกันนะครับเดี๋ยว ไปกกอกจะทำคลิปเยอะๆกว่านี้นะทุกคน ครับ แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็ นี่นะ FC ฝนมันตกอ่ะครับน้ำเยอะด้วยตอนนี้น้ำแบบอุ้ย นะครับจากกี้ครับน้ำเยอะครับเนี่ย
ว้าวเป็นไปได้ไงนี่
เป็นไม่ได้ครับผม ก็มันเป็นไปแล้วนะฮะ
ไม่น่าเชื่อเลย
นะครับโอ้โห นะ แทบจะมองไม่เห็นทางเลยพี่ นะครับก็เอ็มเดอร์ก็ขับรถใจเย็นๆนะครับผมก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
ดูสะพานอยู่
โอ้นะครับเสียง ก็คือตอนที่ฝนตกอ่ะ อย่าขับรถเร็วมากครับเพราะว่าถนนมันลื่นนะครับเดี๋ยวจะเบรกแล้วมันจะไม่อยู่มันจะแว นะครับ ตอนนี้ผมเห็นคนที่เดินข้ามสะพานลอยเขาหยุดอยู่ข้างบน เพราะว่าฝนกำลังตกอยู่แบบคนไม่มีร่มนะครับคนไม่มีร่ม
น่าจะทำแบบว่า ตอนเช้า
ใช่แล้วนะ
น่าจะทำแบบว่าเป็น
ใช่
แบบว่า เป็นอาคาร
ใช่แล้วใช่แล้ว นะครับผมก็ ขาวโพลงนะครับ นี่ครับ FC ครับ
ตึกเยอะนะ
ใช่ครับตึกเยอะมากนะครับ
โอ้ ตึกเยอะนั่นแหละ
โอ้
โอ้
ตอนนี้เหมือนฝนจะเริ่มเบาลงนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขี่ไปใต้ทางด่วนนะครับ ใต้ทางด่วนหรือรางรถไฟนะผมไม่รู้นะรถไฟฟ้าหรือเปล่า
ใต้ทางด่วน
ทางด่วนเนาะอย่างนี้นะครับ
ประมาณ
รถไฟฟ้ามันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ฝนก็จะไม่ตกนะตรงนี้ ก็เราก็ มารายงานสถานการณ์สภาพดินฟ้าอากาศนะครับก็คือกรุงเทพก็โดนพายุฝนกระหน่ำนะครับ กรุงเทพก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันใกล้ทะเล นะครับใกล้ทะเล แต่แถวๆต่างจังหวัดถ้ามีต้นไม้เยอะก็จะฝนก็จะตกดีครับ ก็ถือว่าหน้าฝนก็เป็นช่วงฤดูกาลที่ อุดมสมบูรณ์นะสำหรับ พืชผลการเกษตรนะครับแต่ว่าถ้าตกเยอะเกินไปก็อาจจะมี น้ำท่วมนะครับ ตอนนี้การจราจรก็โอเคนะค่อยๆไหลรถไป เอาละตรงนี้ก็ฝนเริ่มเบาลงนะครับ ก็ฝนก็เริ่มเมตตาเราขึ้นมานะครับ ตอนนี้กระจกก็ โดนน้ำฝนนะฮะ ตอนนี้เริ่มดูดีขึ้นแล้วนะครับดูจริงก็คือ ฝนตกน้อยลงนะครับ ฝนตก โอ้ นะครับเดินทางกันต่อครับผม เราจะได้กินกับข้าวนะกินข้าวมื้อเย็นกัน ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันนะครับ รถเมล์ก็วิ่งผ่านนะครับผม แล้วนะครับเอ็มเดอร์ก็แวะมานะครับผมดูถึงไหนแล้วนะครับ มันคือร้านอะไรนะครับ
แมว
นะครับเอ็มเดอร์ก็เลือกที่จะจอดร้านที่นี่นะครับ
เพื่อที่จะวิ่งเข้าง่ายๆ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปกินอาหารนะครับสวัสดีครับ